เออ นี่ก็เดินทางมาสองวันละ หิวจังเลย ตั้งแต่ที่หนีลุงตู่มาอาหารก็หมด ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย ถ้าเจออะไรสักอย่างแถวนี้ก็ดีอะดิ เอ๊ะ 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 ตรงนี้มีประตูครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูหน่อยฮะ เอ่อ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะไม่มีคนอยู่ฮะ เอ่อ สักนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่หานะ เฮ้ย มีเหล็กครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีเส้นด้ายฮะ แล้วก็มีแผนลเฮ้ย หิวอะ ขอกินอาหารก่อน เอ๊ะ หัวเกรียนๆหน้าคุ้นๆ เอ๊ะ ขอโทษที่รบกวนนะครับ ไม่เจอกันนานนะครับ อ่า สวัสดีครับ สบายดีไหมลุง เออ ว่าแต่ลุงชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อลุงไปแล้วอะ
ลุงชื่อลุงยุทธ
อ๋อ ลุงยุทธ โอเคฮะ เจอกันอีก เจอกันนะ ไว้เจอกันนะ โอ้ย ใจเย็น อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม พัสดุมาส่งครับ โอ้
ผมไม่ได้สั่งครับ
ขอโทษนะ ขอโทษ ผม ผมจะไป โอเคครับ ผมว่านะ ผมต้องเข้าไป เฮ้ย ทางนี้มีลานจอดรถครับ เฮ้ย แต่เหมือนมันต้องใช้คีย์การ์ดด้วยฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะ quest ที่ให้คือการซ่อมรถอะ น่าจะไม่ยากนะ เฮ้ย ตรงนี้มีถังน้ำมันนะ เอ๊ะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงมีคนอาบน้ำฮะ
กูสปินไว้เบา
โอ้ ชัดเลยฮะ หาที่แอบก่อนนะ คุณซีเรียเหรอ บ้านคุณซีเรีย เฮ้ย ตรงนี้มีแอปเปิลทองฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย อ่า อืม อ่ะอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าอย่ามาอย่ามาอย่า ไม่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 
ๆเฮ้ย
ไม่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 ขอโทษนะลุง
มาทำไม
ขอโทษอ่า พอดีว่าผมจำได้บ้านผมน่าอยู่แถวนี้ฮะ
อ๋อจะบอกว่าที่ห้องเป็นห้องของคุณ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
บ้านผมรับคนมาเยอะนะรู้เปล่า
อ๋อครับ
เฮ้ยคุณเข้าห้องของคุณคนเนี้ยรู้ไหมว่าคนคนนี้เขาเป็นใครอ่ะ
เขาชื่อว่าอะไรเหรอฮะ
เขา อ่านชื่อห้องสิ ลุงอ่านไม่ออกลุงไม่เก่งอังกฤษ
อ๋อ ธุระอะไรแถวนี้นิดหน่อยอะผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยอะลุง อ๋อเจอกันแล้วกันนะลุงผมไปละ เฮ้ย เฮ้ย ผมหนีขึ้นมาฮะ
ออกจากบ้านไปเลยนะครับ
ตอนนี้ผมหนีขึ้นมา อยู่ห้องไหนไม่รู้ฮะ มีอาหาร เฮ้ย มีน้ำยา ตอนมืดด้วยครับ เออ ผมไม่รู้อ่ะ
เออ บ้านกูใหญ่จังวะ
เฮ้ย ตรงนี้มีลูกธนูฮะ สวยอ่ะ อ่า ลุง เจอผมแน่เออ อะลุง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 แป๊บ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 ลุงลุงเดี๋ยวผมเล่นมายากลอะไรให้ดูไหมลุงลุง
อ่าครับเนี่ยอ่าไม่อยากกดอะไร เฮ้ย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 
<laughs> นี่ นี่นี่นี่ลุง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 เดี๋ยวผมจะโชว์ร่างกายอันเซ็กซี่ให้ลุงดูนะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ลุงลุงอย่าอย่านะลุง ลุง เค หนึ่ง เค สอง เป็นกุญแจในการเปิด
เออ ไหวดูโอ
เฮ้ย้ เฮ้ยลุงลุงลุงเขาขี้อยู่ฮะ ตอนนี้
สบายตูด ปิดไฟช่วยชาติกัน
ผมมาแอบมาละ เฮ้ยหรือว่าตรงนี้เป็นห้องใต้หลังคาวะ โคตรตลก มันคืออะไรฮะตอนนี้ เฮ้ยโคตรตลก เฮ้ยอย่าบอกนะ โคตรตลกผมว่าใช่ เฮ้ย ใช่ครับ ลุงคงไม่รู้รหัสออกมาหรอกนะ เอ๊ะเหมือนผมจะเห็นลุงครับ <laughs> ลุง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 ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุงผมผมลุง ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยแถวๆนี้มุมดีจริงๆเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
นี้ก็มุมดีจริงๆเลยว่ะ
ลุงไปแล้วไปแล้วตรงนี้ไม่อยู่แล้วลุงผมอุตส่าห์ออกจากบ้านแล้วนะลุงใจเย็นเย็นบ๊ายบายครับเจอกันนะ เฮ้ย
อย่ามาอีกนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
แหม
ประตูสามมันมีลานจอดรถอยู่ใช่ไหม เออผมคิดว่าใช่ครับเฮ้ยแต่บ้านลุงมันเอาเอาภาษีหรืออะไรไปสร้างเนี่ยทำไมบ้านมันหลังใหญ่จังเลยอ่ะ อันนี้ถ่ายหรือตายวะเนี่ย
เฮ้ยนี่เสียงเปิดประตูนี่เสียงเปิดกล่อง ไม่ต้องเช็ดตูดแม่งแล้ว
โห ลุงเกินไปมากเลยครับ เฮ้ยตรงนี้ผมเจอปุ่มฮะ อย่าบอกนะว่าปึ๊บเฮ้ยใช่ครับ เอ เอ เอเฮ้ยลุงผมอุตส่าห์เข้ามาอุตส่าห์เข้ามาได้แล้วนะลุงไม่เอาสิ
รู้ไหมห้องนี้ห้องใคร
แล้วเวลาออกต้องออกไงอะลุงผมหาปุ่มไม่เจออะ เฮ้ยโทษนะลุงผมลั่น
มึงมึงกูถามจริงมึงมองไม่เห็นเหรอนะบนหัวมึงอะ ฮะไอ้เหี้ย
ไม่ดีเหรอลุงครับเฮ้ย แน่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 ลุงลุงแม่งเหลี่ยมผมเอาซะละ ไอ้ลุงไปฮะ
อ้าวไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เหมือนลุงจะหาผมฮะเฮ้ย ผมจะเห็นร่องอะไรสักอย่างฮะ ตอนนี้ปึ๊บเฮ้ยใช่ฮะมันมีคีย์การ์ดเลเวลหนึ่งอยู่ฮะ คีย์การ์ดเลเวลหนึ่งเหรอ เออเฮ้ยตรงนี้เป็นของคีย์การ์ดเลเวลหนึ่งอะเข้ามาดูกัน เอ่อข้างในมีโหขนมปังเยอะมาก ลุงแม่งโหหิวโหยมากไหนเนี่ย ส่วนข้างในมีดับเพลิงฮะ มีให้ดับเพลิง ไหนเดี๋ยวผมลองดับก่อนนะ เออ quest ดับเพลิงเหรอฮะอ่าเฮ้ยมันผมเห็นอะไรด้วยครับ เฮ้ยคีย์การ์ดเลเวลสองมีคีย์การ์ดเลเวลสองฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องหนีลุงออกมา เอ๊ะทำไมมันมีรอยธนูวะ ผมซุ่มลุงก่อนนะผมมีความรู้สึกว่าลุงจะอยู่แถวนี้ครับ เออ อ่าทางสะดวกฮะอ่าตอนนี้ผมขอเรียงคีย์การ์ดก่อนฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เฮ้ย ไม่น่าสะดวกแล้วฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง
เฮ้ยลุงเน็ตดูด
เอาลุงเน็ตหลุดอีกอ้าวเจริญละลุงกูไปละ งั้นลุงก็อยู่ในนี้ไปแล้วกันนะครับลุง
หนึ่ง สัญญาณ Wi-Fi ลุงไม่ไม่ดี เฮ้ยน้อง
โอ้โหลุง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 
น้องเข้ามาไหมไม่ยอมกินน้ำ
ลุง ตอนนี้มันมีห้องแล้วผมจำได้อันนี้คีย์การ์ดเลเวลหนึ่งเข้าไปครับปึ๊บอ่ะ ตรงนี้มีห้องอยู่ห้องหนึ่งครับเอ่อข้างในมีอาหารอาหารผมมีแล้วอะดิ เอ่อตรงนี้ก็มีอาหารนะเฮ้ย ไอ้ลุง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 โอ้โหลุงจิ๊บปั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 ๊บลุงผมเอวดีไหมลุง โอ้ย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 ผิดทางลุงผมวิ่งผิดทางลุง โอ้ยลุงลุงโอ้โหน้องแบ็คก็แรงเกินโอ้โห
เออ
โอ้โหลุงผมจะตายแล้วขอโทษ ลุงผมขอแวะกินแอปเปิลทองวันนึง
เฮ้ย
เออลุง ลุงไม่เชื่อเลยด้วยโอ้โหใครเจ้าของบ้านกันแน่วะ
เฮ้ยไม่ใช่ผิดบท อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้มีขนแกะสีดำ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยฮะ ย่อง
โอ้
ย่องย่อง ย่องย่อง ย่อง เอ๊ะ
ลุงเน็ตพี่
อ๋อสบายท้องโอ้ยโอ้ยเอาลุงวันนี้ลุงยังไม่นอนอีกเหรอฮะ พอดีผมลืมของไว้ในบ้านหลังเนี้ยอ่าเอาเป็นว่าถ้าลุงหยิบของเสร็จแล้วลุงก็กลับบ้านได้เลยนะโอเคครับฝันดีครับลุง
อ๋อโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวนี่มันบ้านกู
ไปวิ่ง วิ่ง
อืมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอลุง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 เห็นโจรตรงนู้นไหมเฮ้ยลุงลุงมีโจร
ครับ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  ครับ อ่ะไหนโจร
ลุงเป็น
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วอืม
เป็นเป็นยามก็รีบๆเฝ้าบ้านเป็นยามก็รีบๆไปเฝ้าบ้านนะลุง
อืมลุงไปแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้วอืม
โอเคฮะ ตอนนี้ลุงไปแล้วฮะ มาดูนี่กัน แมงมุมมีกี่ขาต้องเป็นแปดฮะ มันน่าเป็นรหัสของสมบัติฮะ เวลาเราตลกเราทำอะไร ขำหรือเปล่าฮะเออน่าจะห้าครับแปดห้า อันดับแรกหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง
ไหนโจรวะ ไหนโจรเฮ้ยน้องน้องไหนโจร
เป็นได้ตัวสำรองสอง แปดห้าหนึ่งสองปุ๊บอะ
ไหนโจร
ฮะไม่เมื่อกี้ลุงผมเห็นเต็มเต็มสองตาเลยอะลุงเนี่ยลุงเห็นไหมตะกี้มันมีโจรอะ คือลุงไม่เห็นจริงเหรอครับลุง
ไหน อ้าวไม่หายไปไหนวะ เฮ้ยหายไปไหนวะไม่หายไปไหนวะโอ้โหแถวนี้บรรยากาศดีจริงๆเลย
ลุงไม่เห็นโจรจริงเหรอ
ไหนเจอแล้ว ล็อกตัวปาเก็ต
ลุงไม่
target lock on
แปด แปดห้าหนึ่งสองอยากไปปัสสาวะ แปดห้าหนึ่งสองสี่เฮ้ยถูกฮะ ได้พาเนลมาสองอัน ตอนนี้ รหัสผมเดารหัสถูกเขียนแล้วฮะ
เฮ้ยเซิร์ฟปิงด้วย จะไปไหน บางอาจรอคนแก่
ประตูหนึ่งวิ่งวิ่งวิ่ง ลาก่อน
โอ้อาหารไม่ไม่เก็บเลย
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ปึ๊บเอ้ยเปิดได้แล้วครับ โหรหัส โหรหัสโคตรยากอะมี golden apple กับ redstone ส่วนข้างในนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยฮะ ผมก็มาลองที่ประตูนี้นะ เฮ้ยเปิดได้แล้วฮะ เออห้องนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยฮะมี เฮ้ยนี่อาจจะเป็นลานจอดรถของลุงก็ได้ฮะ โห ทางมันมืดต้องมีอะไรสักอย่างก็ต้องเป็น night vision นะ โอเคครับ ปึ๊บอ้าวเฮ้ย ใช้ไม่ได้ฮะผมใช้กุญแจนี้เข้าไปไม่ได้ฮะ หรือว่าต้องใช้หนึ่งฮะสามสองหนึ่ง ไม่ได้หมดเลยฮะเออ
เจ้ากุญแจห้าไอ้ปัญญาอ่อน
เออผมว่า เฮ้ยทำไมเหมือนลุงหูดีวะ โห เฮ้ยผมเข้ามาที่ เข้ามาที่ห้องนี้ดูฮะ โหเหมือนเป็นห้องกระจกฮะ ในนี้เฮ้ยแอนแน่แอนแน่เอ้ยลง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 มาที่ได้ไงอะลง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 ทำไมลุงมันรู้ทำไมลุงมันรู้ทำไมลุงมันรู้
อี
มาเหมือนตอนนี้เราจะรอดจากลุงแล้วฮะ ตอนนี้เหลือแค่กุญแจห้าใช่ไหม อ่าตอนนี้เหลือเพียงแค่กุญแจ กุญแจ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 ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
ไอ้น้อง เฮ้ยไอ้น้องหนีไปไหนอะหนีไปไหนไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้
อ้าวลง
ไอ้
ลงลงผมใช้กุญแจผิดดอกผม
ไอ้ ไปไหนวะ
ตอนนี้เฮ้ยทางสะดวกอะ โหห้องนี้ห้องอะไรเนี่ยโห โหมาเป็นเขาวงกตเลยฮะ เลยสุดท้ายลองโยนแอปเปิลทองให้ดูไอ้ชิบหายผมแดกแอปเปิลทองไปหมดแล้วด้วย อย่าจองเวรจองกรรมผมลอย แท้แน่ นิ่งๆไว้เดี๋ยวลุงก็มีแค่แปดหมื่นสี่พันเซลล์เดี๋ยวลุงก็เขาก็รู้ว่าผมเป็นแค่หุ่นแหละ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนิ่งๆไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่คืองานอดิเรกของลุงเขาปะเนี่ย
เออสรุปพอละ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอีฟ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 ลุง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 เริ่มมาเริ่มจะรุนแรงกับผมแล้วนะลุงลุงดูตัวผมซะก่อนนะลุงเลยแล้วอ่ะ
แก อะไร
โห โหโหโหแปลกๆนะแปลกๆแล้วนะแปลกๆแล้ว
ไอ้น้อง ออกมาเลยนะ
แอบแอบแอบผมต้องแอบที่ห้องนี้แล้วนะ เขารู้ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะแปดหมื่นสี่พันเซลล์นั้น จะมีเซนที่หก โอเค โอ้โหดาบแม่งทะลุมาขนาดนี้
แล้วไม่บอกกูเลยว่า
ดาบแม่งทะลุมาขนาดนี้
แม่งไปไหนวะ
ดาบแม่งทะลุมาขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย ผมถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกให้ยอโยนแอปเปิลทองดูสิ ลุงยุทธครับมีของมาส่งคร
ไหนั
บ อ่านี่ฮะลุง
อืม
อ่าค่าไปทางหนึ่งเลยครับ อ๋อขอบคุณมากครับเอาลุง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 จะเบี้ยวแม้กระทั่งค่าค่าของอีกเหรอลุงโอ้โหลุงแม่งเบี้ยวแม้กระทั่งค่าของยังลุงลุงลุงเหล็กยังไม่ออกจากตัวผมเลย
ไม่อร่อยหรอ
อร่อยมากครับลุงอ่ะผมผมแถมให้เลยอ่ะเอาไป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 
ไม่เอาไม่อร่อย
อร่อยสิลุง
ไหนพาไปชิมรสชาติห้องครัวเร็ว
ลุงผมยังไม่ได้เหล็กเลยลุงครับอ่าอ่าอ่าถ้าถ้าถ้าเกิดไม่พอเติมได้นะ
ไม่เอา อันนี้มันเนื้อ
อืม
เนื้อไรสปงไม่อยากกิน
อุ้ย อ่ะอันนี้นะอันนี้น้ำนะฮะอ่าอร่อยมากอันนี้น้ำอร่อยมากครับ
โคตรอร่อย โคตรอร่อย
ได้ไหม ลุงลุง ลุงตะกี้ที่ลุงถืออยู่หน้าตาคุ้นๆนะลุง
โอ้กินเสร็จแล้วปวดขี้เลยไอ้เหี้ย
ลุงลุงเดี๋ยวผมไปส่งลุงที่ห้องน้ำแล้วกันนะอ่ะโชคดีอ่ะเชิญครับอ่ะปิดประตูให้แหละโอ้โหโอ้โห ไปฮะตอนนี้แหละตอนนี้แหละโอกาสทองผมละ
เฮ้ยอ่ะ ดูแล้วที่แท้มันอาบยาพิษ มันต้องเจอ
ฮะ อาบยาพิษอย่างนั้นเหรอ
ยูเวเต็ดเต้
ลุงครับอ่า ลุงเป็นคิริโตอีก
อะไรไม่รู้วิธีเติมมานานเหรอ
ใช่
มึงเห็นมึงเห็น มึงเห็นตรงนี้ปะไอ้มันเป็นจุกอะจุกดำๆตรงกลางเครื่องมึงลองคลิกขวา
อ่าไม่ได้ฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ
มึงโยนน้ำมันไปดิ
อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะลุงอ่าพอดีว่า
มันเติมแล้วไอ้
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูตีไม่ได้กูตีไม่ได้
เอา
ไม่ได้แล้ว
ลุงหมูสับครับมันมาด้วยหยาดเหงื่อนะงั้นถือว่าลุงไปกับผมเลยแล้วกันนะโอเคงั้นเราไปกันดีกว่า
โอ้ ลุง
เอ้ย
ลุงออกไม่ได้ ไม่ไม่
เอ
ลุงอดแดก้ภาษีฟรีแล้ว
นี่แหละ